เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมนะครับคนเดิมนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Dragon ball Dokkan Battle นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับผมเป็นเป็นกาชาสิ่งที่ผมแบบรอโคตรรอชิบหายเลย รอแบบรอแบบนานนานจนในที่สุดมันก็เข้ามาสู่ global นั่นนะครับนั่นก็คือตัว โกคู and เบจิต้าซึ่งแปลงเป็นโกจิต้านั่นเองครับผมอือกว่าจะมานี่แม่งรอ สามสี่เดือนได้ เบต้าเอ็นเจนเนี่ยนะ ฮะเดี๋ยว มีโกคู ข้างตู้มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย ไปไปดูหน้ากาชาเดี๋ยวไป นี่รอตั้งนานมาที แล้วมีโกคูบูโกคูโกเบบูนี่คืออะไรวะ โอ้โห แม่งอยู่ข้างตู้ด้วย เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ โอเค คุ้มไหมตู้นี้ผมสำหรับผมคุ้มนะ ไม่มี อันนี้ปลดเส้นทางมั้งไม่มีไม่มีไม่มี อันนี้มีแล้วมีแล้วมีแล้วไม่มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ตัว สี่ตัวที่ไม่มีก็โอเคก็เป็น โปรโมชั่น โปรโมชั่นไหนนะสามสิบเหรอสามสิบสามห้าสี่สิบเหรอ เอ้ยมีตั๋วด้วยเว้ย น่าจะมี น่าจะมี quest เก็บตั๋วแหละ ไป ก็ ไปขัดดวงสักนิดก่อนแล้วกัน ตู้เฟนตู้เฟนขัดดวงสักหน่อย โอ้ย ตื่นเต้นจึงเบย ไป ไปลุย สองร้อยสี่สิบสามเพชร จะพอไหมเนี่ย มา อือหือ ไป เชียร์เลย รอบแรกออกขอแคปไว้ก่อน มา ต้องออกแค่โปรโมชั่นนี้แหละออกแค่นี้พอ โกคู and เบจิต้ามาเถอะครับพี่ผมรอมานานแล้ว กดสูตรแม่งเลยแล้วกันไป สามสิบ Dragon Stone ขอดีๆนะ โอ้โหอีเตียอีเตียมาอีกแล้ว ไม่มีอะไร เงียบกิ๊บ โอ้โห โอ้โห โลกเงียบ เงียบ โอ้โห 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 เงียบกิ๊บ โอเค ก็เป็นสามสิบ สามห้า สามสี่ สามห้า สี่สิบ สี่สิบหรือสี่ห้าวะ ขอดูท่าไม่ตายหน่อยสิ อือหือ จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห อย่างเร็ว อย่างเร็วอ่ะ ไป สามสิบห้า ดราก้อนสโตน เบจิต้า มาเดียวๆ แล้วไง ฟิล ฟิวชั่นเป็น ซุปเปอร์เบจิโตอีก เออ ตัวต้องคังเฟสแล้วอ่ะ จะตัวอะไรวะ ขอเล่นได้ไหมน่ะ ขอปิดตู้เลย เอ้ย ยัง โอ้โห ด็อกคังเฟส มาแล้วตัวที่หนึ่ง ยังไม่มีครับผม เอ้ย ต้องการโกจิต้า เรียบร้อย โอ้โห มาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห เอาสักคุ้มเลยนะ โอ้โห แล้วหน้าตู้มีสามตัว แล้วคังเฟสสามตัวหน้าตู้ ไม่กอด โอ้โห สี่สิบห้าเหรอ ไม่มี เลย เนี่ยไม่มี อันนี้ไม่มีเลย อันนี้ปลด น่าจะปลดหนึ่งมั้ง อ่า ใช่ใช่ ปลดหนึ่งเส้นทาง ขอเธอตัวนี้ ขอตัวนี้ ขอตัวนี้ ขอตัวนี้ครับ ขอตัวนี้ ขอตัวนี้ครับ ขอตัวนี้ครับ ขอตัวนี้ ขอตัวนี้ เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็รีบออก แล้วก็รีบสุ่ม รีบสุ่ม รีบออกแล้วรีบสุ่ม เอ้ย ยังไง ยังไงครับ โอ้โห เงียบกริบ อ๋อ เกลืออีกแล้ว ไม่นะ ตู้ที่ฉันรอคอย ข้ามมาหลายตู้แล้วนะเว้ย แต่แต่จมงูนาเบกนี่ก็ดองเพชรเลยนะเว้ย โอ้โห สงสัยจะเกลือจริงเว้ย โอ้โห โอ้โห เกลือ โอ้โห เกลือจริง โอ้โห เกลือจริงๆ รอบฟรีหรือเปล่า ฟรี โอเค ฟรีใช่ไหม กดไปเลยแล้วกัน กดกดไปเลย ได้ไหมไม่รู้ ท่านบิว บิวไม่มากับวิทล่ะ อือหือ น่าจะเกลือจริงๆ ดูจากสภาพแล้ว เฮ้ย อาร์เมชั่นที่หายไปนาน เฮ้ย ไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ย อันเนี้ย เออ มันเรียกว่าอะไรวะ อาร์เมชั่นอะไรสักอย่างนี่แหละ โห ก็สาม เอส อาร์ ดิ โอ้โห ตัวที่หนึ่ง เรียบร้อย สาม เอส อาร์ เกลือ แน่นอน อื้อหือ เออ ตัวที่สอง มาตัวที่สาม เออหือ ได้โกเทนตัวใหม่ โอเค มันก็เอาไปเล่น น่าจะติดสตันอยู่นะ โอเค ฮะ แล้วก็ลบโปรโมชั่นต่อ อ้าว ก็สวยดีครับ อือหือ มาสี่ตัวอย่างนี้ เกลืออีกแล้ว ไม่ ไม่นะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับผม จังหวะนี้ น้ำชา เทนจินฮัง โอ้โห มันทีมซุปเปอร์วอริเออร์ชัดๆ อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้โห คูลเลอร์ เกลือไปครับผม เอ้ย หมดโปรโมชั่นตอนไหนเนี่ย โห นี่มันลบโปรโมชั่นเรื่อยๆนี่หว่า โอ้ย ไม่มากับพิโกโลล่ะ โอ้ เวนเอ้ย นี่มันพ่อแม่ฝาแฝดกันหรือไงวะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆเหรอ คือไม่ให้จริงๆเหรอ โอ้โห โอเคเลย โอเคเลย อืม อ้าว อ้าว ไม่เอาตัวใหม่ก็ได้ กูขอโกเบ โอ้โห ลงไปแล้วมั้งตัวนี้ เออเฮ้ย โคตรเกลือ ทำไมมันเกลืออย่างนี้ นี่ฉันต้องรอแรกงั้นเหรอ ไม่เอาสิ กดแม่งสิบห้ารอบแล้วกัน เหลือสอง เหลือสองรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย ขอเฮ้ออยากได้ ไม่นะสิฉันรอคอยมา โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห อือหือ โอ้โห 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 เอาเข้าไป ไปรอบสุดท้ายไม่ต้องคิดเยอะ กดกดไปเลย ไหนๆมันก็เกลือมาขนาดนี้แล้ว ไป ไอ้ โอ้เวนเอ้ยฟิลลินก็มา วิวก็มา อะไรวะเนี่ย เกมมันไม่คิดจะให้เราจริงๆเว้ย อืม อืม เออ เออ อ่า เอาเข้าไป อ่า เอาเข้าไป อ่า เอาเข้าไป อ่า เกลือ เอาให้สุด เออ เอาให้สุด มาขนาดต้องเอาให้สุด ยังมีวะ ยังมีอีกเหรอ โอ้โห ลดโปรโมชั่นถึงกี่รอบวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปลองไอ้สองตัวนี้ก็ได้ โอ้โห เศร้าจี๊ดเลย เอ้า เปลี่ยนหน้า mission ด้วยเหรอ มันก็เปลี่ยนอะไรมาหมดนี้วะ ดูก่อนเผื่อมี mission อะไรที่ยังไม่ได้รับแล้วได้เพชร อะไรอ่ะ อ๋อได้งี้เลยเหรอ อ๋อดีจุง มีแต่เพชรใช่ไหม โอเคเลย โอเค ก็ต้อง เอ่อ ขอจบเพลงเพลงนี้แล้วกันนะจากก็เกลือไปเรียบเรียบร้อยครับผม โอเคครับ ใครชอบที่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และ กดถูกใจด้วยนะครับผม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม